สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิมกับจ่อย แฟมิลี่ นะคะ วันนี้นะคะคิมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหมวก หมวกเหล็กนะคะ วันนี้ อ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กนะคะ คิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาตกปลานะคะ วันนี้เปลี่ยนหมายกันนะคะ มาอยู่อ่างเก็บน้ำหมวกหมวกเหล็กนะคะ คิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านและพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาแล้วค่ะโอ้โหอากาศดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะ เป็นหมายตกปลาของคิมกับจ่อยนะคะเดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะ เอฟ ซี ทุกท่านไปไปรับชมกันเลยนะคะ นี่นะคะคิมว่าจอดรถไว้ที่ไว้ไว้ด้านนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลานะคะ มาตกปลากันเยอะ เยอะนะคะนี่นะคะ เนี่ยค่ะด้านซ้ายมือของคิมด้านขวามือของคิมนะคะ จะเป็นด้านนี้นะคะ แต่หมายของคิมก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ คิมจะพา ไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้จ่อยเดินเดินนำหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้องหมาด้วยมีหมาด้วยนะคะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็มีนะคะ พอมาที่อ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กนะคะ ก็มีนะคะนี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย วิวสวยมากเลยนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ วิวสวยมากเลยเป็นภูเขาล้อมแบบสองฝั่งเลยนะคะ มีนกกระแตแต้แวดด้วย สงสัยนกกระแตแวดคงจะแบบ คงจะวางไข่ไว้ ไว้แถวนี้นะคะ คิมล็อกรถหรือยังเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ล็อกก็ล็อกอีกรอบหนึง สงสัยนกกระแตแต่แวดคงจะวางไข่นะคะ ไว้บริเวณแถวแถวนี้เนี่ย ถึงว่ามันร้องมันห่วงห่วงไข่นะคะ นี่นะคะโอ้โหเป็นบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงเลยนะคะ อ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กนะคะ นี่นกกระแตแต่แวดเดี๋ยวคิมจะ จะจะให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นใกล้ๆนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่กระแตแต่แวด อะไรนะ นี่นะคะนี่ นี่นะคะ ไปชมกันต่อนะคะ ต้องขออภัยนะถ้าลมมันแรงนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อาจจะมีเสียงลมนะคะ ลมอาจจะแรงนะคะนี่นะคะ มีน้องหมามาด้วยนะคะนี่ นี่นะคะก็จะเป็นหมายนี่นะคะ หมายตกปลานะคะ ก็คือเคยเหมือนว่ามี พี่ๆในนักตกปลามาตกปลากันเยอะเลยค่ะดูจากที่หมายมีร่องรอยกันนี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะตอนนี้จ่อยก็กำลังทำทำร่มนะคะ นี่นะคะ นี่ใจลม ถ้ามองไปด้านนี้นะคะ รอบๆโอ้โหจะเป็นเขานะคะ นี่สวยมากเลยค่ะนะคะ นี่เขาสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดูนะคะ นี่ด้านนี้นะคะ คิดว่าจอดรถไว้ด้านนู้น นี่เขาสวยมากเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะมีพี่ๆนานานักตกปลานะคะ มาตกปลา เหมือนกันนะคะ ด้านนู้นนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ลมพัดเย็นดีนะคะเดี๋ยวคิมก็ต้องเข้าร่มก่อน จ่อยทำร่มมาให้แล้ว นี่ นะคะด้านด้านนู้นก็จะมีพี่ๆนานาตกปลานะคะ นี่ ตกปลาเดี๋ยวคิมจะซูมให้ดูนะคะ นี่ นี่จะมีพี่ๆนานา มาตกปลากลางเต็นท์กันนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาพื้นที่ตกปลาพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจธรรมชาตินะคะ จะมาชม ชมแบบภูเขานะคะสวยๆน้ำเย็นๆนะคะ ก็มาได้นะคะ อ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กนะคะ เนี่ยนะคะ ด้านซ้ายมือของคิมก็จะมีพี่ๆนานานักตกปลามาตกปลากันนะคะ นี่นะคะ นี่ด้านนี้ นี่เขาไปอยู่เข้าไปตกที่เกาะนะคะ นั่งเรือไปนี่นะคะ นี่ นะคะ ตอนนี้คิมก็ได้หมายเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิมต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาดูหมายตกปลากันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้คิมลาไปก่อนนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ารับชมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คิมตลอดมาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ